สวัสดีครับทุกคนกลับมาเจออีกแล้วนะครับรอบนี้ก็มีเกมน่าเล่นมาแนะนำให้เพื่อนอีกแล้วเช่นเคยครับโดยรอบนี้นะครับผมก็จะมาสอนเพื่อนดาวน์โหลดตัวเกม Devil May Cry Mobile นะครับถือซะว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับให้กับเพื่อนๆที่ไม่มี Account WeChat หรือว่า คิว คิว นั่นเองนะครับก็สามารถทำวิธีที่ผมจะสอนนี้ได้เลยนะครับสามารถเล่นได้แน่นอนครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับโดยที่วิธีการติดตั้งนะครับหรือดาวน์โหลดแล้วก็สมัครเนี่ยก็มีขั้นตอนไม่ยุ่งยากเลยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปแล้วกันนะครับก็ลองทำตามที่ผมสอนไปเลยนะโอเคครับขั้นตอนแรกนะครับก็ให้เพื่อนๆไปดาวน์โหลดตัวโปรแกรมตัวนี้มานะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปแล้วกันนะครับก็ติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับเป็นไฟล์ เอ พี เค นะครับก็ดาวน์โหลดติดตั้งเรียบร้อยเสร็จแล้วหน้าตาตัวโปรแกรมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับส่วนใครที่ใช้ device ของ iOS นะครับอาจจะต้องเปลี่ยน store ไปที่ประเทศจีนนะครับก็ลองไปหาโหลดดูได้นะขั้นตอนต่อไปนะครับพอเราเข้ามาภายในตัวโปรแกรมแล้วนะมันก็จะมีตัวเกมนะครับอยู่ด้านล่างนี้เลยนะเรากดเข้าไปเลยนะครับแล้วก็กดติดตั้งนะครับกดดาวน์โหลดตรงนี้นะกดอ่านี่เห็นไหมติดตั้งก็รอติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับอันนี้เดี๋ยวผม stop ไว้ก่อนนะอ่ะแล้วให้เรากลับออกมาครับแล้วก็เลือกตรงมุมข้างล่างนี้เลยนะครับอันนี้นะครับเป็นหน้าตาที่มันยังไม่ได้ล็อกอินด้วยอ่า account อะไรนะครับให้เรากดเข้าไปตรงหน้าตัวนี้เลยนะกดเข้ามานะครับมันก็จะเป็นอ่ารูปแบบให้เรากรอกนะครับโดยที่ว่าถ้าใครมีตัวอ่า คิว คิว อยู่แล้ว Account คิว คิว นะก็สามารถเชื่อมต่อได้เลยหรือว่าจะมี WeChat อยู่แล้วก็เชื่อมต่อได้เลยนะครับส่วน Account ตัวนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่ามันคือ Account ของแอปอะไรนะจากนั้นนะครับก็ให้เรามากดอ่าเลื่อนมาตรงฝั่งด้านนี้นะครับนี่กดในหน้านี้นะเสร็จแล้วครับเราก็กดตัวนี้เลยนะครับให้เราเจนนะครับอ่าเลข ไอ ดี ของเรานะครับขึ้นมานะพร้อมกับใส่นะครับใส่ password นะครับที่เราต้องการนะครับจะตั้งเป็นอะไรอย่างเช่นอ่าผมตั้งเป็นจะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกอะไรก็ได้นะครับแล้วแต่เพื่อนเลยอันนี้เพื่อนๆก็ตั้งไปนะครับสามารถกดดูได้นะเออกดตรงนี้เปิดเอาดูก็ได้นะแต่ผมไม่ได้ตั้งแบบนี้หรอกนะครับพอเพื่อนตั้ง password เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับมากดติ๊กถูกตรงนี้ด้วยนะมันถึงจะกดยืนยันตรงนี้ได้นะครับจากนั้นเราก็กดยืนยันไปเลยตัวแอปจะพาให้เราเด้งมาหน้านี้นะครับมันก็จะให้เราใส่นะครับเลขบัตรประชาชนของคนจีนนะครับทั้งหมดสิบแปดหลักนั่นเองนะแล้วก็ชื่อภาษาจีนนั่นเองนะต้องย้ำนะครับว่าให้เป็นภาษาจีนนะครับด้านบนส่วนด้านล่างจะเป็นตัวเลขนะครับเดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้ใต้คลิปแล้วกันนะพอเรากรอกข้อมูลตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับให้เรากดอ่าตัวด้านบนตัวนี้นะครับกดไปเลยนะจากนั้นนะครับตัวโปรแกรมก็จะเด้ง pop-up ขึ้นมาแบบนี้นะครับก็คือเราสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับก็กดตกลงไปนะอ่าแบบนี้เลยนะครับได้แล้วนะครับเราก็จะได้เป็น Account ของเรามานะ จากนั้นนะครับเราก็เข้าเกมปกติเลยนะครับ ก็รออัปเดตนะครับ patch ให้เรียบร้อยนั่นเองนะครับก็กดยืนยันอัปเดตให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เราถึงจะเข้าสู่ตัวเกมข้างในได้นะครับ ก็หน้าตาเดี๋ยวเรารออัปเดตให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเข้าไปเล่นพร้อมกันละกันนะโอเคครับ พอเราเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ ภายในตัวเกมนะ มันก็จะมีให้เราเลือก Channel นะครับ ด้านขวาจะเป็น Channel นะครับ ด้านซ้ายเนี่ยจะเป็น Range นะครับ Range ของ Channel นะครับว่าอ่าอยู่ในช่วงไหนนะครับ อย่างเช่นอันนี้ก็ เจ็ดสิบเอ็ดถึงแปดสิบ นั่นเองนะ มันก็จะมี Channel ตั้งแต่ เจ็ดสิบเอ็ดถึงแปดสิบ นะครับ ก็เลือกไปนะครับ อยากจะเล่นช่วงไหนนะครับ ตอนนี้ก็มีไกลเลยนะ มีเป็นร้อยเลยนะครับ พอเลือกเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็กดตกลงไปอ่ะผมจะอยู่ที่ หนึ่งห้าห้า นะครับ อยู่ใน range หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อยหกสิบ นะ เอ่อส่วนไอตัวจุดฟ้าๆส้มๆอะไรพวกนี้นะครับ ก็คืออ่า คนนะครับว่าถ้าเยอะก็จะเป็นสีแดงนะครับ ถ้าคนน้อยก็จะเป็นสีเขียวนั่นเองนะอ่ะมันก็จะให้เรากดเริ่มเกมด้านล่างได้เลยนะครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาลองเล่นกัน ก็จะเป็น chapter หนึ่งนะครับ โอเคครับ พอเริ่มเข้ามาแล้วนะครับ ตัวเกมมันก็จะมีถามนะครับ ว่าให้เราเล่นในระดับ Hard หรือว่าระดับ Easy นะครับ ก็เรามาลองเลือกเป็น Easy ก่อนแล้วกันนะ เออ Hard อาจจะยากเกินไปนะครับ อ่า เห็นไหมครับ เล่นได้นะครับ อันนี้ผมเล่นในระบบ Emu นะครับ นี่ก็จะมี Dash หลบนะ โจมตีนะครับ โจมตีธรรมดาอันแรกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโจมตีหนักนะ อ่า เสร็จแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกระโดดนั่นเองนะ อันนี้ก็เป็นยิงปืนอ่ะ อ่า ส่วนระบบ auto นะครับ มันยังไม่มีให้เนาะ เออ อ่า ก็จะมี cutscene ให้เราดูไปเรื่อยๆนะครับ เป็นเกมแนวดำเนินเนื้อเรื่องนะ อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ขอกดข้ามไปแล้วกันนะ อ่า
下面开始角色基础按键教学。
ก็จะมี
点。
สอนนะครับ
Character basic key tutorial is as follows.
อ่าจะเลือกเป็นภาษา อะไรภาษาอังกฤษหรือภาษา อ่าจีนก็ได้นะ
Pressing A key can launch normal attack, and press continuously can deal
ครับ อ่า อ่า ก็จะมีสอนให้เรากด combo นะครับ นี่ตามนี้เลย ก็กดตามที่เขาบอกนะ อ่า ส่วนเลือดนะครับ เลือด monster สัตว์ประหลาดพวกนี้นะครับ ให้เราสังเกตดูนะ เวลาเราโจมตีจะมีหลอดขึ้นเห็นไหม ตีให้หลอดมันหายไปนะครับ นี่มันก็จะตายนะ อ่า ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ลองโหลดมาเล่นกันดูได้นะครับ โอเคครับ หน้าตาคร่าวๆตัวเกมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ส่วนระบบต่างๆนะครับ มันก็จะมีให้เราเลือกเล่นเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ อันนี้ผมได้ทำคลิปแยกไว้แล้วนะ เพื่อนๆก็ลองไปกดดูใน channel ผมได้แล้วกันนะครับ ก็ได้บอกไปแล้วนะครับ ว่าแต่ละฟังก์ชันเนี่ยมันใช้เอาไว้ทำอะไรนะครับ พร้อมกับระบบตั้งค่าตัวเกมด้วยนะ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาคร่าวๆแล้วกันนะครับ ภายในเกมนะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นล็อบบี้นะครับ ที่เวลาเราไม่ได้ลงไปผจญภัยหรือดำเนินเนื้อเรื่องนะครับ เราก็จะอยู่ในหน้านี้นะครับ แล้วก็เข้าไปเล่นฟังก์ชันต่างๆได้นั่นเองนะครับ โอเคครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับระบบนะครับ วิธีการดาวน์โหลดนะครับ ก็ลองไปทำตามดูกันแล้วกันนะครับ ส่วนใครที่มีปัญหาตรงไหนก็มาคอมเมนต์ถามผมใต้คลิปได้เลยแล้วกันนะครับ โอเคครับ ก่อนจากกันไปนะครับ ยังไงก็ขอกำลังใจจากเพื่อนด้วยแล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดเกมใหม่ๆ เกมน่าเล่นที่ผมจะเอามาแนะนำอยู่เรื่อยๆแน่นอนครับผม แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ